โอ้โห น่าใสจังเลยอะโปรเจกต์ที่เรากำลังทำก็คือเป็นเรือสองท้องเล็กนะครับ ใส่เครื่อง สามสิบคูณสอง สี่สิบคูณสอง มีแอร์ มีห้องน้ำ แต่ปัญหาคือ เฮ้ย ถ้ามีแอร์ จุดกำเนิดไฟฟ้าเป็นยังไงวะ generator จะต้องทำยังไง หรือแบตเตอรี่ลิเธียมต้องทำยังไง คือในมุมมองผมเองเนี่ย ล่าสุดที่เกิดข่าวขึ้นมาคือไฟไหม้เรือ ซึ่งเป็นเรือไฟฟ้านะ หรือไฟไหม้เรือที่มีลิเธียม พอเรือเนี่ยมันอยู่บนบนคลื่นเนี่ย ถ้าการยึดของข้อต่อขั้วต่างๆ มันไม่ดี มันโดนคลื่นทุกวันเนี่ย มันก็เกิดการคลอนและหลวม พอคนนี้กระแสไฟฟ้ามากมายจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ลงมาชาร์จเนี่ย มันเกิดหลวมขึ้นมา มันก็เกิดการ arc ก็เกิดไฟลุกขึ้นได้ หรือไม่ก็สายไฟที่เล็กเกินไป อาจจะจริงๆแล้วอาจจะใหญ่แล้วแต่กระแสของแดดมันแรงจริงๆไหลลงมาเนี่ย มันก็ทำให้ไฟไหม้ ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย gen marine แม่งก็แพง แพงมากนะ อย่างล่าสุด เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์จากอิตาลีเนี่ย ราคา สามสี่ แสนเลย เฮ้ย มันแพง ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าเราใช้ gen ธรรมดาที่เป็นเบนซินเนี่ย แล้วก็มาปรับเปลี่ยนในห้องท้องที่มีการระบาย ventilation ที่ดีของลมเนี่ย มันจะได้ไหม ซึ่งลำเนี้ยเราก็ทำ gen แบบนั้นเหมือนกันนะ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ ติดแอร์ หนึ่งแสนสองหมื่น บี ที ยู ไปดูนะว่าห้องกว้าง สี่ เมตร ยาว หก เมตร สูง สอง เมตร สามสิบ เนี่ย เฮ้ย มันจะเย็นขนาดไหน แต่คิดว่าน่าจะเย็นกว่าแอร์ marine แน่นอน นี่นะครับ คบเด็กสร้างเรือกลับมาอีกแล้ว คือ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปเจอคลิปของฝรั่ง ที่เขาพูดเรื่องการทำแอร์ที่อยู่ในเรือ คือถ้าอย่างเมืองนอกเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นหรอก เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างหนาวนะครับ แต่ฝรั่งเนี่ยเขาติดฮีเตอร์ไง ถ้าอย่างบ้านเราเราก็ต้องติดแอร์นะฮะ คือที่เจอปัญหาของการทำเรือมาเนี่ย หลายๆปีคือ หนึ่ง แอร์แพงมาก แอร์ marine นะนะ ที่เป็นระบบแบบระบาย cooling ด้วยน้ำทะเลนะครับ มันแพงมาก แล้วก็สองคือแม่งไม่เย็น เพราะว่าอะไร คืออย่างอย่างแอร์ในเรือเนี่ยมันจะเย็นยากหน่อย เพราะว่าเรือเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่กลางความร้อนนะครับ มันก็จะมีประเด็นที่ <coughs> ไอร้อนต่างๆเนี่ยมันเข้ามาที่เรือ วันนี้พามาดูวิธีการแก้ปัญหาของเด็กสร้างเรือให้ลูกค้านะครับ กับแกะบารอนตัวนี้นะครับ ห้าสิบสาม ฟุต คือตัวนี้เนี่ยเราผลิตไปแล้ว สี่ห้า ลำนะครับ โดยที่ลูกค้าบางคนเนี่ยเขาติดตั้งเป็น gen marine นะครับ ระบายด้วยน้ำทะเลแล้วก็เป็นลมออกมา ซึ่งปัญหาก็คือมันค่อนข้างต้นทุนสูง แล้วก็ต้องใช้ บี ที ยู สูงมากๆ เพราะว่ามันมันเย็นไม่ทั่วครับ อย่าง อย่างลำนี้บารอนตัวนี้ คือเราจะติดตั้ง แอร์ระบายด้วยลม คือเราก็ห่วงว่าแอร์ระบายด้วยลมเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องกินไฟหน่อยอ่ะเราขึ้นมาบนเรือแล้ว คือแอร์ตัวนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์เลยนะทุกคนก็คือ ใช้ หนึ่งแสนสองหมื่น บี ที ยู ดู โอ้โห เฮ้ยเย็นน่ะ เย็นมาก นี่ นี่ หนึ่งแสนสองหมื่น บี ที ยู นะครับอันนี้ในห้องนี้เนี่ยกว้างอยู่สี่เมตรยาวอยู่หกเมตรโดยประมาณ นะครับสูงอยู่สองเมตรกว่าๆ หนึ่งแสนสองหมื่น บี ที ยู เป็นแอร์ระบายด้วยลมหลายคนงงว่าเฮ้ยแล้วมันระบายด้วยลมแล้วมันจะไม่ร้อนไม่ heat หรอแม่นี่ระบบดูให้ดู อันนี้คือช่องระบายนะครับ แล้วก็ตัวแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ตั้งโต๊ะนะครับเราเปิดแค่ยี่สิบห้านะ นี่ตัวละ สามหมื่น บี ที ยู มีทั้งหมดสี่ตัว โหเย็น เย็นเย็นเลย แล้วก็เราเราส่องเข้ามาตรงนี้คือที่นั่งภายในห้องของ เอ่อซาลูนของบารอนตัวนี้เนี่ย มันสามารถบรรจุได้อยู่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คน ใหญ่นะใหญ่มากตอนแรกอะดีไซน์ไว้ว่าเราจะติด แอร์แล้วก็เป็น blower ออกมาในห้องพวกนี้ แต่คราวนี้เนี่ย คำนวณแล้วว่าแม่งเย็นไม่พอว่ะ ก็เลยเฮ้ยแล้วก็ต้นทุนมันสูงมากที่จะใช้ หนึ่งแสน กว่า บี ที ยู กับเรือยอชต์เนี่ยหลายคนว่าเวอร์เอ้ย สามหมื่น ก็พอใช่มันพอนะครับแต่ว่าเมื่ออันนี้เป็นเรือชาร์เตอร์เมื่อลูกค้าเปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าเปิดออกไอ้นี่มีประตูหน้าด้วย ลูกค้าเปิดเข้าเปิดออกปั๊บลมเย็นออกไปแล้วคราวนี้ก็ต้องมาตั้งกันใหม่ นะฮะมาตั้งกันใหม่ อ่ะดูดูดู นี่เดี๋ยวพาไปดูนี่ในห้องนอนก็เช่นกันทุกคนในห้องนอน นี่นะห้องนอน ห้องนอนก็ใช้ สามหมื่น บี ที ยู ห้องนอนที่กว้างสองเมตรยาวสามเมตร นี่แหละครับห้องนอนก็ใช้ สามหมื่น บี ที ยู เหมือนกัน เนี่ยทุกคนมันก็ เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะสำหรับผมผมว่า work มากกับการลดต้นทุนแต่อาจจะไม่ได้สวยงามมากนี่คือลำแรกไงที่เราจะเอาแอร์วางโชว์อย่างนี้แต่ในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานโอ้โหแม่งเย็นจริงเย็นจริง เย็นเลย เดี๋ยวเปิดให้ดู ข้างนอกก็เป็นช่องระบายลมอย่างนี้ ระบายลมอย่างนี้ เออนี่ลูกค้ามาดูเรือให้อันเขาดูแลลูกค้าไปก่อน นี่ลมก็จะออกตรงนี้ ทั้งสองฝั่ง นะครับลมออกตรงนี้ทั้งสองฝั่ง นี่ หันพาลูกค้าไปดูอยู่ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนไหม เน่เน่เน่ โอ้ เตรียมส่งภูเก็ต นี่ลูกค้าก็ built-in ด้วยนี่ built-in ครัว built-in อะไรต่างๆนานา ใต้นี้ก็เก็บของ ขึ้นไปดูข้างบนมีจากกุชชี่ด้วยนะ เฮ้ นี่บานต่างๆ ชุด control ที่นั่งตัวยู จากกุชชี่จ้า เลิศไหมล่ะ จากกุชชี่ ถือว่าใช้ได้นะกับแอร์ แสนสองหมื่น BTU เนี่ย เราว่า happy นะทุกคนนะ ถ้าไปลองใช้กันได้นะครับก็แต่ต้องทำระบบ ระบายได้ดีและอย่างผมทำเป็น generator แบบระบายด้วยลมด้วยเหมือนกันนะ พาไปดูไหม เพิ่มเติมเพิ่มเติมใช้งบไม่เกิน สามหมื่น บาทจบแล้ว generator ระบายด้วยลมเอ้ยน้องเปิดหน่อย นี่ระบายด้วยลมเป็น gen นี่ เป็น gen นะครับ เป็น gen แบบที่เราใช้กันตามบ้านนี่แหละ และเราก็มี blower มีอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันประหยัดประหยัดแล้วก็เปิดได้สิบชั่วโมงเลย นะครับใช้น้ำมันเบนซินหรือเงียบนะครับระบายด้วยลม โอเคเดี๋ยวไว้ลำต่อไปทำให้ดู นะ แอร์แสนสองหมื่น BTU ระบายด้วยลมโอ้โหเย็นโคตรๆเนี่ยอยู่ใน อยู่ในห้องนี้ไว้เจอกันคบเด็กสร้างเรือสาระนิดหน่อย